ผมสามรางวัลครับก็รางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปีนะครับ
เออ
วัยใสโดนใจอะเหรอ
เออ
ถ้าจะพูดถึงวัยใสโดนใจปีแต่ละคนโดนใจยังไง
โดนใจยังไงล่ะครับ
เออ
ผมผมว่าถ้าเป็นผมนะผมว่าผมโดนใจเรื่องแบบ
คอปเปอร์
เรื่องความ ความเท่
โอ้โห
ความเท่ผมน่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะโดนใจ
คือเราขายเท่เลย
แต่เท่ครับผมไม่น่ารักจริงๆวันเนี้ย
โอเค
เอาแล้วโตแล้ว
โตแล้ว
แต่ที่ผ่านมาเราดูน่ารักหมดเลยนะ
หรอ
เอเอล่ะลูก
เอออะไรก็ได้เลยครับแล้วแต่แฟนๆเลยครับ
เออ เออ
แม่
มาที่นะคะ
มาครับโอ้โหยากนะเป็นคนไทยด้วย
เราโดนใจอยู่ไหนบอกไป
โดนใจตรงไหนล่ะครับก็
เอา
เสียงแล้วกันโดนใจอ่า
เออ
แต่รู้สึกไงหลายคนหลงเสน่ห์วงเราด้วยความที่รอยยิ้ม เออ ถ้าพี่ถามใครยิ้มเก่งที่สุดในวง
ยิ้มเก่งทุกคนเลยครับผม
เออ
วันนี้แข่งยิ้มแล้ว
ผมเก่ง
คือคือโดยปกติเป็นแบบ ยิ้มอะไรอยู่แล้ว
ชอบยิ้มนะครับ ใช่เพราะว่าเวลายิ้มเนี่ยมันดู friendly ครับ เวลายิ้มคือแบบมันทำให้ คนแบบกล้าคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ถ้ายิ้มมากๆมันจะดูน่ารักนะ
ถ้ายิ้มมากๆดูน่ารักผมก็เลยยิ้มแค่นี้พอ
เออ
กุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม
มีอะไรจะขอบคุณไหมกับคนที่โหวตให้เรารางวัล
แต่ใครไอพี่มาร์คพูดไหม
อ่า ครับผมก็
พี่มาก่อนอะไร
ขอบคุณแคสก่อนละกันว่า แบบเป็นรางวัล หนุ่มวัยใสนะสำหรับรางวัลนี้นะครับก็แล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะครับแล้วก็ขอบคุณ บี เอส ครับก็ขอบคุณมากๆที่ support พวกเราในทุกๆเรื่องเลยแล้วก็พวกเราก็จะ ทำทุกอย่างให้เต็มที่แล้วก็เป็นศิลปินที่มีคุณภาพนะครับผม
ต้องบอกว่าถ้าขาดแฟนๆไปเนี่ยรางวัลสามรางวัลนี้เนี่ยก็ เป็นรางวัลที่มีความหมายนะเพราะว่าแฟนๆเนี่ยเราเลยได้นะครับ
จริงครับ ครับผมก็รางวัลนี้อย่างที่เป้บอกไปนะครับเป็นรางวัลที่เราไม่มีทางได้มาถ้าเราไม่มีแฟนทุกคน support ตลอดเวลานะครับพวกเราก็รู้สึกดีใจมากเลยที่แฟนๆทุกคน support เราตลอดเวลาทำให้พวกเราสามารถได้รางวัลนี้ได้ครับ
ครับ
ช่วงที่ผ่านมา ขึ้นคอนเสิร์ตถี่มากนะลูก
อ่า
ขึ้น stage แบบโห เยอะมากเป็นยังไงบ้าง วางก่อนอะไรเมื่อยปะ
เบอร์มันหนัก
ถือถือได้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ถือได้
อ่า
ถือได้
ครับถือได้
โอเค
ฮะกำลังเห่อครับช่วงนี้ถือไว้ก่อน
ชอบชอบชอบ
เห่ออยู่ครับ
อ่ะ
คอนเสิร์ตที่ไปบ่อยหลายๆ stage เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ฮอตกว่าเดิม
กับ
งานต่าง
หลายเท่า
อันนี้หมายถึงอันไหนครับ
ทั้งอ่า โอลิมป๊อปแล้วก็กอชาใช่ไหมเพราะมันห่างกันแค่แบบนี้เอง
โอลิมป๊อป
อ่า
ใช่ป่ะเออ
ๆอ่า
หนูเตรียมตัวกันยังไงเพราะว่ามันขึ้นแบบเป็น stage ใหญ่ทั้งหมดเลย
ครับผมก็จริงๆมีช่วงหนึ่งที่เราได้ไปต่างประเทศครับประมาณเกือบหนึ่งเดือนที่เราไปต่างประเทศแล้วก็พอเรากลับมาเนี่ยเราก็ต้องเตรียมซ้อมงานโอลิม ซ้อมเลย ซึ่งเราก็ให้ว่าเคาะสนิมพอสมควรนะ เพราะว่าแบบเราก็ค่อนข้างไม่ได้เต้นนานครับ
จริงเหรอ
ใช่
ใช่ใช่ครับใช่
ไปไปญี่ปุ่นไม่ค่อยได้เต้นเลยครับก็คือกลับมาก็ต้องแบบว่ากลับมายืดเส้นอะไรอย่างงี้ก่อน
เพราะสนิม ใช่ครับ ยืดเส้นใหม่
ยืดเส้น
เริ่มตึง
ไม่คือ
จริงๆมันมีลืมท่ามะ
หรือ
มี
ลืมลืม
มีลืม
อ๋อมีบาง
ครับลืม
เวลา
คนลืมอยู่ครับก็จริง
ลืมบ้างครับ
เออ
อ่ะแต่ละคนส่วนมากจะลืมท่าเพลงไหนเพราะว่าแต่ละเพลงแต่ละเพลงมันจะมีท่อนแต่ละท่อนมันต้องไปแต่ละมืออ่ะ
แรนดอมเลยไหม
เอาจริง แล้วแล้วแต่คนนะสำหรับผมน่าจะเป็นบาวาวคือ
อ่า
มีช่วงมีช่วงหนึ่งที่ผมสับสนช่วงแบบที่ต้องหมุนตัวกับเนี่ย Only One ที่ฉันนั้นยอม
อ่า
อ่ามันเป็นท่าที่แบบ
ตอนนั้นอ่ะ
นิดนึงเล็กน้อย
ท่าต้องหมุนตัว
มัน tricky นิดนึงผมว่าเพลงเพลงเพลงนี้
แต่ไม่มีใครจำได้
ใช่
จำได้จำได้ครับ
ตอนนี้จำได้ครับซ้อมซ้อมเยอะจำได้
จำได้แล้ว ซ้อมนิดเดียวก็จำได้แล้วครับ
อ่า
แล้วใช่
แต่เราก็
เอเอครับอัปเปอร์ก่อนก็ได้ครับ
เรียกอะไร
เอ้เหรอครับเอาจริงเป็นคนที่ไม่ค่อยลืมท่านะ
อืมอืม
แบบสมมติว่าผ่านไปนานๆก็ไม่ค่อยลืมเท่าไหร่เลยก็ตอนนี้จำได้อยู่ครับ
เออใช่ ก็เรียกว่าสองงานที่เราเพิ่งผ่านมาเนี่ยเป็นสองงานที่ เราตั้งใจมากๆ เพราะว่าด้วยความที่เราเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศด้วยเนาะ เราก็แบบตั้งใจคิดดีไซน์โชว์ใหม่ๆอะไรอย่างงี้ให้ทุกคนได้เห็น
อ่า
อ๋อแล้วก็
แล้วอย่างอย่างล่าสุดอารันไม่ได้ขึ้น
อ่าใช่ครับ
เออพี่เป็นยังไงบ้าง
ตอนพี่เขาเป็นอะไร
อันนี้ลำบากเลย
ก็ เอาจริงๆก็มันมันเป็น challenge หนึ่ง
เออเออ
ของเราเหมือนกันเพราะว่าพวกเราก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยน blocking นะครับแล้วก็แต่ว่าจริง
อ่า
ๆ แบบรู้สึกว่า พอเราทำงานมาแบบ ปีปีกว่าๆแล้วรู้สึกว่าพอพอมีคนหนึ่งแบบ บาดเจ็บบ้างรู้ว่ามันแบบเป็นอุบัติเหตุ แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นได้ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราต้องแบบ adapt กับมันแล้วกันว่าเราเราจะปรับเปลี่ยน blocking ไงทำไงให้แบบโชว์มันรอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันยากไหมการ leader ไม่ว่างเลยต้องให้มักเน่มาเป็น <laughs> แล้วมักเน่
แล้วมักแม่ด้วยนะ
มักเน่ ที่มาสู่ใช่ไหมครับ
เออ
มา seven eight nine แทนใช่ไหมครับ
วันนั้นคือเขาโฮไงเขาโฮ
เออ
ใช่
อ่า
ก็เป็นอะไรที่ตลกเหมือนกันนะครับ
เออ
ที่มักเน่มา
ใช่เป็นอะไรใหม่ๆอะไรใหม่ๆ
จัดการ
เป็นอะไรใหม่
อะไรใหม่อะไรใหม่
กังวลมั้ย กังวลว่าพีมจะหลุดอะไรออกมา
ๆกังวลไหมเหรอ ไม่ไม่นะจริงๆรู้สึกว่า เอาเอาจริงๆถ้าถ้าช่วงก่อนหน้าขึ้นโชว์เราแบบพวกเราก็ผัดผัดกัน lead เหมือนแบบมีมีเน็กมีขุนมาช่วยกันแบบตอนตอน
ค่ะ
run block บน stage ก็ช่วยช่วยกันจริงๆหลาย ๆ คนก็ช่วยกันแล้วก็ แบบวันก่อนโชว์พี่ก็บอกว่ามาเดี๋ยววันนี้พี่แบบ seven eight nine เองแล้วก็เราก็แบบอ้าวโอเคได้ได้
เออ
แต่อย่างคอปเปอร์เราเคยเห็นแล้วอย่างมาร์คก็ได้แล้วถ้าเอเอ
เราเป็น lead เราเป็น lead เราเป็น lead เออ
เออ ได้ไหม
ก็ได้เหมือนกันนะ
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วบอกเลยว่าคนนี้อาจจะพูดน้อยนะแต่ว่าเขาต่อยหนักมาก
ได้อยู่
โอ้
อ้าวไปหนัก
ไม่เชื่อพี่พี่ลองไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่น
<laughs>
เออ
เออ
แต่เขาเสียงเท่มากเวลานับ seven eight nine
จริงครับจริง
เออะ
อ่ะไหนลองสิลูก
ใจได้ไหม
ไหนลองสิเอเอไอพักหนึ่ง
สมมติว่าลอง Because You Shine เลย โอเค seven eight nine Because of you shine สวัสดีครับพวกเราบัส
ไม่ใช่สวัสดีครับพวกเราบ้าน
เป็นกำลังใจที่น่ารักมากๆเลย ถ้าสุดท้ายพี่เขาถามเอเอก็เอรู้สึกไงว่าตอนนี้มีแต่คนแย่งเลี้ยงเรา
โห ผมรู้สึกก็โอเคครับแต่ล่าสุดผมเลี้ยงพี่แพทกับพี่จังแล้วนะครับ
ใช่เขาแย่งเขาแข่งกันเลยลูก
ใช่ครับ
ยากไหมกับการที่แบบว่าสองสามวันที่ผ่านไอ้ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมามีแต่คนแย่งเลี้ยงเรา
ก็ก็โอเคครับไม่ยากมาก ก็แค่ไปไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
เราเป็นคนเลี้ยงง่ายใช่ไหม
ก็เรียนง่ายก็ได้ครับ
ไม่ได้ก็ได้
โอเค
โอเคนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อินเสิร์ตครับลูก
ครับ